ค่ะมื้อนี้เฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะน้ำพริกเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟียงบ้านเฮานี่ค่ะป่น กะแม่นน้ำพริกกะแม่นค่ะป่นใส่กันกับเห็ดนางฟ้า ป่นใส่ปลานิลทอดเลยค่ะแกะแล้วอันนี้เห็ดสับแล้วสับแหน่บ่สับแหน่น้ำปลาร้าต้มค่ะหอมขั่ว พริกขั่วค่ะป่นเห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดนางฟ้าผสมกันค่ะ เอากับพื้นเลยค่ะมื้อนี้นั่งตำกับพื้นเลย ต้องเอาเนื้อปลาค่ะลงใส่บ่ซั้นตำบ่แหลกค่ะ อันนี้คือเห็ดซอยเอาเด้ค่ะบ่ได้สับ ป่นเห็ดบ้านเฮาล่ะ ป่นกินกับข้าว มื้อนี้เป็นเห็ดอาหารอีสาน เห็ดมันตำยากก็สิใส่เนื้อปลาลงไปตำใส่นำกันเลยค่ะแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ล่ะค่ะมันจั่งแซ่บ แหลกหลายก็บ่แซ่บ ตำพริกแหลกแล้วก็ตำอันนี้ลง ป่นเห็ดนี่เขาเจ้าบ่เอาแหลกแห้งหรอกค่ะเพราะว่ามันบ่ได้กุยเห็นบ่ต้องเฮ็ด เป็นตอนเป็นตอนจั่งซี้ล่ะป่นเห็ด อันนี้คือน้ำปลาร้าเลยค่ะน้ำปลาร้าต้มค่ะ นี่ ใส่น้ำเยอะๆ ต้นหอมซอยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว ขาดไม่ได้ป่นหรือว่าน้ำพริกบ้านนี้ต้องใส่น้ำมะนาว ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวอีกล่ะค่ะ เนี่ยผงนัว ข้าวเหนียวกุยค่ะ เห็ดเป็นดอกๆอยู่ก็มี ถ้าบ่เปรี้ยวก็บ่แซ่บค่ะ ต้องใส่เปรี้ยวๆ น้ำบักนาว น้ำพริกหยังก็ซ่างค่ะ ถ้าบ่เปรี้ยวก็บ่แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ป่นเห็ดฟางหรือว่าน้ำพริกเห็ดฟางค่ะ เห็ดเฟียงบ้านเฮานี่นะเนาะค่ะ ป่นกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ ข้าวสวยแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากช่องคนทุ่งกุลาไว้ในเด้อค่ะ สำหรับสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาตลอดเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ โชคดีสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเนาะค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานค่ะ ปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา โภคทรัพย์เกิดขึ้นสุผู้สุคนเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ